รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับผมทอย ปฐมพงศ์นะครับผมเจอกันอีกแล้วกับกระต่ายตื่นรู้ครับปัจจุบันเราจะพบสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะสื่อทางโทรทัศน์วิทยุและโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดและมีผู้บริโภคต้องตกเป็นเหยื่อจำนวนมากทำให้หลายๆหน่วยงานออกมาคุมเข้มในเรื่องนี้พยายามช่วยกันรณรงค์ให้ข้อมูลในการรู้เท่าทันสื่อเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงแต่รูปแบบของการทำโฆษณาเกินจริงมีการพัฒนาขึ้นทุกวันเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เราหลงเชื่อดังเช่นสถานการณ์ตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ
โอ้โห
เอ้ยสวัสดีครับพี่
เด็กเอ้ยหวัดดีหวัดดีเออเฮ้ยทำไมเองจัดโต๊ะเป็นระเบียบอย่างเงี้ย
ตั้งใจทำงานนะ
โอ้โอ้ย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  โหแล้วฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยฮะ
โอ้โหพี่เราก็ต้องป้องกันจากเชื้อโควิดไง เราประมาทไม่ได้นะพี่ช่วงนี้อ่ะ
ป้องกันจากโควิดเนี่ยนะแต่เองไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะแต่เอาสเปรย์ไม่ฉีดมือตัวเองแต่เอาไปฉีดทั่วไปเลยแบบนี้เนี่ยมันจะป้องกันโควิดได้ยังไงเด็ก
อืม โอ้ โอ้โหพี่พี่อ่ะไม่รู้อะไรซะแล้วสเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้อ่ะมันพิเศษกว่าแอลกอฮอล์ทั่วไป
เออ ยังไงอ่ะ
นอกจากตัวนี้จะฆ่าเชื้อโรคแล้วใช่ไหม
อืม
มันยังช่วยป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อีก
อืม
ป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ใครที่เคยเป็นเนี่ยไม่เป็นซ้ำเนาะฉีดแล้วบอกลาหน้ากากอนามัยได้เลย
อืม เฮ้ย
ฉีดเนี่ยโควิดเนี่ยกระเจิดกระเจิงเลยพี่อ่
โอ้โห ยพี่ว่าเองโดนเขาหลอกแล้วล่ะ
ไม่จริงมั้ง
มันจะมีที่ไหนล่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ป้องกันโควิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ป้องกันเชื้อโรคได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เคยได้ยินแต่ว่าไอ้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยมันแค่ฆ่าเชื้อโรคเฉยๆแต่มันไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคได้
นี่ไง
อะไร
ซื้อในเพจออนไลน์
อืม
นี่ไงเพจเนี้ยสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสและเชื้อโรคทุกชนิด
อ่ะ อืมเหรออ๋ออ๋อ
อ่า สเปรย์แอลกอฮอล์แอนตี้ไวรัสป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ติดซ้ำ
พี่ว่านะเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อแล้วชัวร์แน่นอน
เนี่ยพี่รับรองผลจากสถาบันวิจัยชั้นนำระดับประเทศโอ้โหพี่
อืม อื ม
นี่เผื่อพี่ไม่เชื่อนะอ่ามีอย.ด้วย
อืม เฮ้ยผ่านการรับรองด้วยเหรอแถมมีอย.อีกต่างหาก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจก็น่าจะเอามาลองสักทีหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวผมฉีดฆ่าเชื้อในอากาศแล้วเดี๋ยวพี่ถอดแมสได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวเด็กเนี่ยช่วยสร้างบาเรียให้พี่หน่อยเออเออ
อืม ได้อ่านี่นะ
เออ
เออ
เออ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 เอาเยอะๆเอาเยอะๆโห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 
เออเอาเยอะ
ฉีดขนาดนี้เนี่ยป้องกันโควิดแล้วใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ป้องกันเชื้อโรคแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นพี่ถอดได้แล้วนะ
เอาเลยพี่
โอเคงั้นถอดเลยละกัน
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่จะเข้าใจผิด และต้องตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ ถ้าคุณถอดหน้ากากอนามัยออก เพราะคิดว่าสเปรย์แอลกอฮอล์จะสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ คุณกำลังเข้าใจผิด และกำลังตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงครับ แต่ด้วยคำโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่สร้างความน่าเชื่อถือทางด้านข้อมูล มีการอ้างอิงจากหน่วยงานที่รับรองความปลอดภัย ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด คิดว่าจะมีประสิทธิผลตามโฆษณากล่าวอ้าง แต่กระต่ายอย่างเราจะรู้เท่าทันสื่อโฆษณาเกินจริงเหล่านี้ได้อย่างไร ไปฟังผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเรื่องนี้ครับ
ในเรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายแล้วก็เกี่ยวข้องกับโรคต่างๆนะครับก็อาจจะนำมาซึ่งข้อมูลข่าวสารที่มีสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับอย่างเช่นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็เป็นโรคที่เราได้เรียนรู้อยู่ทั่วไปนะครับว่าการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับก็จะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดการไปจับหรือว่าไปสัมผัสกับเชื้อโรคแล้วก็เข้ามาสู่ระบบทางเดินหายใจของเราก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการโฆษณาอาจจะบอกข้อมูลข่าวสารในเพียงบางส่วนนะครับอาจจะบอกว่าการรักษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่จะป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่จะ หายขาดแน่นอนการที่จะป้องกันได้แน่นอนแบบนี้นะครับก็อาจจะจำเป็นที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้ก่อนที่เราจะหลงเชื่อไปครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะฟังได้จากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับหรือว่าอย.ครับ
ก็จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะที่ผู้บริโภคมีความเข้าใจผิดนะคะต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของสเปรย์ล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะที่ช่วยในการป้องกันโรคโควิดต่างๆนะคะช่วยในการฆ่าเชื้อนะคะก็เป็นการเข้าใจผิดเยอะมากนะคะอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความระมัดระวังแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์ให้มากขึ้นนะคะก็ขอบอกเลยค่ะว่าไม่เป็นความจริงค่ะซึ่งตัวของแอลกอฮอล์ค่ะที่จะมีคุณสมบัติในการที่จะลดการสะสมของแบคทีเรียของเชื้อต่างๆเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็โควิดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรนะคะแล้วก็ตัวของผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการลดการสะสมของเชื้อต่างๆที่มือนะคะบริเวณมือเท่านั้นมันก็จะช่วยลดโอกาสหนึ่งในการที่จะติดเชื้อได้จากมือนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะจริงๆแล้วการติดเชื้อค่ะมันยังมีที่ช่องทางเดินหายใจนะคะก็คือการสูดดมนะคะแอลกอฮอล์สเปรย์เนี่ยไม่ว่าจะสเปรย์ที่ไหนอ่ะผู้บริโภคอาจจะเข้าใจว่าสามารถฆ่าเชื้อได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการสเปรย์ไปตามอากาศต่างๆอะค่ะพอเราสเปรย์แล้วเนี่ยเราสเปรย์ที่ไหนเราฆ่าเชื้อทุกๆที่อะค่ะอันนี้ไม่จริงนะคะอยากให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจในจุดนี้ค่ะแล้วก็อยากจะย้ำเตือนนะคะกับผู้บริโภคนะคะเกี่ยวกับสุขอนามัยค่ะเพราะว่านอกจากโควิดแล้วเนี่ยเรายังมีเชื้อติดต่ออื่นๆนะคะหรือว่าโรคอื่นๆที่สามารถติดต่อได้นะคะทางการสัมผัสนะคะดังนั้นเนี่ยการล้างมือให้สะอาดอยู่เป็นประจำนะคะการใส่แมสป้องกันโรคเนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะคะที่จะลดโอกาสการติดเชื้อต่างๆได้ค่ะแล้วก็ในกรณีที่ผู้บริโภคนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะคะสามารถโทรเข้าสายด่วนอย.ได้ค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าห้าหกนะคะหรือเว็บไซต์หรือ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยนะคะส่วนในกรณีที่พบการโฆษณาเกินจริงนะคะทางสื่อวิทยุโทรทัศน์นะคะก็สามารถโทรเข้ากสทช.ได้ค่ะที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
นั่นไงบอกแล้วไงโอ้ยอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงมันไม่มีหรอกโอ้ยรีบใส่เลยสเปรย์ที่สามารถป้องกันเชื้อโรคป้องกันเชื้อโควิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีที่ไหนบนโลกนี้มันไม่มี
โอ้ยผมมาพลาดไปแล้วที่ไปหลงเชื่อโฆษณาว่ามันป้องกันได้
อุ้ยอุ้ย
ผมไม่รู้เนี่ยว่าผมรับเชื้อมาบ้างหรือยังเนี่ย
ทีหลังอ่ะอย่าตกเป็นเหยื่อให้กับโฆษณาเกินจริงแบบนี้อีกจะซื้ออะไรจะใช้อะไรอ่ะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือถ้าแยกไม่ได้คิดไม่ได้เนี่ยโทรไปหาได้เลยสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกเข้าใจป่ะหรือว่าถ้าขี้เกียจโทรเขามี ไลน์ add ไปได้เลย แอท เอฟ ดี เอ ไทยไปแชทคุยกับเขาได้เลยแค่นี้เอง
โอ้พี่ผมขอโทษครับผมพลาดไปแล้วพี่
เฮ้ยอย่ามาใกล้
เฮ้ย
ไม่เอาอะไม่อยู่แล้วเฮ้ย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 เชื้อโรคเชื้อโรคเชื้อโรคเฮ้ย
โอ้พี่แชมป์มาช่วยผมหน่อย พี่แชมป์
กระต่ายตื่นรู้
พิษภัยของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง หนึ่งในผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อมากที่สุด นั่นก็คือผู้สูงอายุ รวมถึงยังเป็นวัยที่มีปัญหาต่อสุขภาพ เมื่อมาเจอกับโฆษณาที่อวดอ้างสรรพคุณ การแก้ปัญหาสุขภาพที่ตรงกับโรคที่เป็นอยู่ ประกอบกับความต้องการที่อยากจะรักษาอาการเจ็บป่วยให้หายเร็วที่สุดทำให้ขาดการวิเคราะห์ทางด้านข้อมูล ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงได้ง่าย ๆ ดังเช่นสถานการณ์ตัวอย่างต่อไปนี้ครับ
อย่าไปแตะสิ
เอ้าไม่
เดี๋ยวก็เปื้อนเลอะมือหรอก
อุ้ยก็เช็ดให้หน่อยสิจ๊ะ
นุ่มๆอย่างนี้ เลือกเกินจริงๆ
แต่ดีนะที่ปลูกเนี่ยปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะนงมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพริกนี้จริงๆแล้วก็ไม่อยากปลูกหรอก
อ้าวทำไมล่ะลุง
เพราะว่ามันถึงจะเผ็ดแค่ไหนก็เผ็ดสู้ป้าไม่ได้หรอก
มันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้กะเพรานี่เหมือนกันจริงๆก็ไม่อยากปลูกเหมือนกันหรอกนะจริงๆอ่ะ
อ้าวทำไมอีกอ่ะ
เพราะว่าถึงจะเอาไปผัดแค่ไหนอ่ะก็หอมสู้สองแก้มป้าไม่ได้หรอก
ลุงจะบิวอะไรกันตอนนี้มันเช้าอยู่เลยนะเนี่ย
ไอ้มะนาวนี่เหมือนกันหรอกไม่อยากปลูกหรอก
อ้าวทำไมอีกอ่ะนี่รู้ไหมช่วงมันแพงๆนะเวลาฉันไปซื้อนะลูกตั้งเกือบสิบบาทแน่
ถึงจะแพงแค่ไหนมีน้ำแค่ไหนเปรี้ยวแค่ไหนมันก็เปรี้ยวสู้ป้าไม่ได้หรอก
ปากหวานปากหวานปากหวานเดี๋ยวให้รางวัลเลย
โอ้โห
เขินนะเนี่ย
มาแล้วผลิตภัณฑ์สมุนไพรสูตรใหม่ผสมสมุนไพรนานาชนิดรักษาอาการวิงเวียนศีรษะขับเสมหะล้างพิษในร่างกายจบปัญหาเรื่องความดันรักษาเบาหวานต้านมะเร็งรักษาทุกโรคที่มากับวัยชรา กระปุกเดียวสุขภาพดีขึ้นเห็นผลทันทีโปรแรงวันนี้ซื้อสองแถมหนึ่งส่งฟรีทั่วไทย
นี่มันได้ยินโฆษณาไหมรู้สึกว่าจะเหมาะกับวัยเราด้วยนะ
ใช่
หุยสมุนไพรอะไรเนี่ยแต่มันฟังไม่ทันนะลุง
รอให้ไม้มันช่วยดีกว่า
ไหนอะไรไหม
ตะโกนเรียกมันดิ
ไม้อยู่ไหนลูกไม้
ไม้
ไม้ มานี่หน่อยมานี่หน่อย
จีบกันเสร็จแล้วเหรอฮะ ได้ยินนะเมื่อกี้ แหม
หูดีนะเนี่ย
จริงแล้วแกเนี่ย
ลุงกับป้าเอาสักกระซิบนะยังได้ยินอีกเลยเนี่ย
ผมว่าไม่กระซิบนะเมื่อกี้ ครับ
เมื่อกี้ป้าได้ยินโฆษณาทางวิทยุนะเอ๊ะ
ใช่
มันอะไรนะผลิตภัณฑ์สมุนไพรรักษาทุกโรคครอบจักรวาลอะไรก็ไม่รู้
ใช่
ป้าอยากลองดูฟังไม่ทันแล้วป้าป้ามันน่าจะมีทางออนลงออนไลน์บ้างนะเธอได้ป้าดูหน่อยสิ
แต่ผมว่ามันไม่มีจริงหรอก
โอ้โห
เฮ้ยลอง
ผลิต
ลองดูนะลองดูนะ
ดูก่อนเถอะ
สมุนไพรอะไรจะรักษาได้ทุกโรคครับ
ถ้าได้ก็ดีนะลุงก็ได้เต่งตึงเป่งปังเลยเนี่ยสิ
ใช่ เฮ้ย
เจอแล้วครับป้า
ไหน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 
ฮะ
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสูตรใหม่ผสมสมุนไพรนานาชนิดรักษาได้ทุกโรคที่มากับวัยชรา
โอ
รักษาอาการวิงเวียนศีรษะขับ
้
นั่นไง
เสมหะ
อ้าว
ล้างสารพิษในร่างกายลดความดัน
นั่นไง
อ้าว
รักษาเบาหวานต้านมะเร็งป้าลองดูสิครับ
อุ้ย นี่ดูสิ
ใช่ใช่ไหมครับอันนี้
โอ้รักษาได้ทุกโรคที่มากับวัยชราอุ้ยนี่ไงไหมมีอย.ด้วยป้าอยากได้ลงสั่งให้หน่อยสิป้าอยากลองกินดูอ่ะ
เอาด้วย
แต่ผมว่าถึงมันจะมีเครื่องหมายอย.อย่างเงี้ยแต่มันโฆษณาเกินจริงไปผมว่าเราลองไปโทรเช็คสอบถามกับสายด่วนอย.ดีไหมครับที่หนึ่งห้าหกจะได้ปลอดภัยเพื่อความชัวร์ไง
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยจะสั่งก็รีบสั่งเลยอย่ามามัวคิดอะไรมากเลยเดี๋ยวก็ไม่หายกันพอดีหรอก
โอ้ยลุงกับป้าเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนไม่โดนหลอกหรอกนะสั่งเหอะอยากกินอยากลองใช้อ่ะสั่งเลยลูกสั่งเลย
เอาโอเคครับงั้นผมสั่งแล้วนะ
สั่งเลยค่ะสั่งเลย
ตื่นครับ
ตื่นอะไรจะให้หลานสั่งซื้อของสักหน่อยอ่ะโอ้
ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
สั่งเลยสั่งเลย
ตื่นก่อนดีกว่าครับ ตื่นรู้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงถ้าคุณลุงคุณป้าให้หลานสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากโฆษณาในสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นอกจากจะเสียเงินฟรีๆแล้วเรื่องสุขภาพที่คาดหวังว่าจะดีขึ้นจากคำกล่าวอ้างของโฆษณา ไม่มีทางจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนและการที่ผลิตภัณฑ์มีเลขที่รับจดแจ้งหรือเครื่องหมายอย.นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าข้อความที่โฆษณานั้นจะเป็นจริงตามที่กล่าวอ้างโดยเฉพาะคำในโฆษณาที่ว่าด้วยการบำบัดบรรเทารักษาโรคต่างๆได้มากมายขนาดนั้นไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับต้องไปฟังคำแนะนำผู้เชี่ยวชาญจากอย.ให้ข้อมูลเรื่องนี้ กระต่ายอย่างเราจะได้ตื่นรู้และไม่ตกเป็นเหยื่อครับ
จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะที่ผู้บริโภคกำลังมีความสนใจจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรที่เอามารักษาโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันหรือว่าโรคเรื้อรังอื่นๆนะคะเตือนว่าปัจจุบันเรายังไม่ได้อนุญาตให้ผลิตภัณฑ์ยาจากสมุนไพรประเภทใดนะคะเอาไปใช้เพื่อรักษาในโรคดังกล่าวข้างต้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพบโฆษณาลักษณะเหล่านี้นะคะแน่นอนเลยว่าเป็นโฆษณาเกินจริงนะคะวิธีสังเกตโฆษณายาจากสมุนไพรที่ถูกต้องง่ายๆนะคะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษร เอช บี แล้วตามด้วยตัวเลขนะคะโดยท่านสามารถนำตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขเหล่านี้ไปสืบค้นผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้หรือผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าเป็น ไลน์ at เอฟ ดี เอ ไทยก็ได้นะคะตำรับยาสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่มักจะปรุงขึ้นมาโดยแพทย์นะคะที่เป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์ดังนั้นหนึ่งตำรับเนี่ยเขาก็จะปรุงสำหรับหนึ่งสรรพคุณเท่านั้นนะคะเรายังไม่ได้มีการอนุญาตให้ใช้ สมุนไพรนานาชนิดเหล่านี้สำหรับรักษาโรคทุกโรคนะคะที่มันครอบจักรวาลได้นะคะอันนี้ก็ขอให้อย่าหลงเชื่อค่ะจากที่ผ่านมานะคะจะเห็นว่ามีเกิดกรณีที่ผู้เสียหายร้องเรียนมามากมายนะคะจากการใช้ยาสมุนไพรที่ อาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์หรือว่ายาแผนปัจจุบันนะคะหรือเป็นสมุนไพรที่ผิดกฎหมายไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็จะเห็นว่าหลายๆท่านเนี่ยมีการเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายไปในปริมาณสูงนะคะแต่ว่าไม่ได้เห็นผลในการรักษาอะไรนะคะหรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่โฆษณาทุกประเภทที่ท่านเห็นทางสื่อวิทยุหรือว่าสื่อโทรทัศน์จะเป็นโฆษณาที่ได้รับอนุญาตเสมอไปนะคะขอให้ท่านมีสติในการสืบค้นข้อมูลนะคะแล้วก็รับวิเคราะห์ข่าวสารเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่ท่านจะซื้อยาสมุนไพรมาบริโภคนะคะแนะนำให้ตรวจสอบกับอย.ก่อนนะคะมีหลายช่องทางค่ะอันดับแรกสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกนะคะหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของอย.ก็ได้นะคะหรือว่าเป็น ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยก็ได้นะคะ
ผมบอกลุงกับป้าแล้วไงครับว่าเนี่ยมันโฆษณาเกินจริงเห็นไหมลุงกับป้าเนี่ยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเกือบตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริงพวกนี้เราไหมล่ะดีนะไม่งั้นเนี่ยเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพจากสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทีหลังนะครับลุงกับป้าไม่ว่าจะไปได้ยินโฆษณาจากที่ไหนมานะทั้งวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์เนี่ยพวกเราต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนถ้าไม่ชัวร์นะโทรไปเลยสายด่วนอย.หนึ่งห้าหกอ่ะ
ก็ดูสิโฆษณาซะขนาดเนี้ยแล้วอย.ก็มีด้วยนะไหมใครจะไปคิดว่ามันหลอกลวงล่ะโอ้ย
เอานะครับป้าก็อย่างที่สุภาษิตเขาว่าแหละเนาะสี่เท้ายังรู้พลาดลุงกับป้ายังรู้พลั้ง
นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
นี่นี่นี่
แกนี่
มันก็เหมือนอีกหนึ่งคำโบราณที่เขาสอนกันมาเลยครับอย่าไว้ใจป้าอย่าวางใจลุงจะจนใจเอง
นี่ มันมีแต่อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองโอ้ยสำนวนของไม้นี่เอามาจากไหนเนี่ย
เพื่อนฉันน่ะต้องหายเยี่ยมกันโอ้มีไอ้นี่นะคะ
คุณแม่ค่ะทำอะไรอยู่คะ
อ่าหนู
โอ้ยผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยคุณแม่จะเอาไปให้ใครเหรอคะ
นะ เพื่อนค่ะเพื่อนคุณแม่ที่เป็นมะเร็งแล้วตอนนี้เขาก็ได้รับการบำบัดรักษาแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวที่บ้านค่ะลูก
อื ม
อืม
คุณแม่ค่ะแล้วผลไม้แบบนี้เนี่ย
อืม
ผู้ป่วยมะเร็งสามารถกินได้เหรอคะ
โอ้ยทานได้สิคะหนูหนูดูนี่นะคะผลไม้แบบนี้ใช่ไหมคะหนูเอาไปล้างนะคะทำให้มันสะอาดแล้วก็หนูก็ปอกเปลือกพอหนูปอกเปลือกเสร็จแล้วผู้ป่วยอะค่ะที่เป็นโรคอย่างเงี้ยนะคะก็ทานได้โดยที่ทานเนื้อข้างในไงคะลูก
อ๋ออืมแล้วอันนี้มันคือกล่องอะไรเหรอคะคุณแม่
อืม เออเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูกซึ่งฆ่าเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำเคมีบำบัดแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะเอาอันเนี้ยส่งต่อไปให้เพื่อนที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม คุณแม่ค่ะแต่หนูว่า
อืม
มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะแม่ขนาดคุณหมออะยังไม่สามารถรักษาคนไข้ได้ทุกคนเลยค่ะ
โอ้ย ลูกลูกลูกเนี่ยนะเขาส่งมาตามแชทไลน์กลุ่มแม่ว่ามันได้ผลมาแล้วเพื่อนดูสิลูกเนี่ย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 นี่นะคะเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูลูกเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฆ่าเซลล์มะเร็งรักษามะเร็งได้ทุกระยะประสิทธิภาพเท่าเคมีบำบัดช่วยหยุดการแพร่กระจายเชื้อมะเร็งและลดขนาดก้อนเนื้อได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะแม่ไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะจ๊ะขอโทษเห็นไหมมันมีอย.ลูกอย.เห็นไหมคะลูกเห็นไหมคะ
อืม คุณแม่ค่ะหนูว่าอันเนี้ยมันโฆษณาเกินจริงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถรักษามะเร็งได้จริงๆอ่ะ
อืม
ป่าเนี้ยคุณหมอเขาก็เอาไปให้ผู้ป่วยมะเร็งหมดแล้วสิคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณแม่ พวกอย.พวกเนี้ยคุณแม่ก็ต้องลองตรวจสอบดูก่อน ถ้าคุณแม่ไม่ชัวร์คุณแม่ลองโทรไปที่สายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกแม่ก็ add ไปที่ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอไทยนะคะคุณแม่
อื มไม่เอาแล้วจ้ะลูก ไปละ
อืม
คุณแม่ต้องรีบแล้วค่ะนะคะ
คุณแม่คะฟังหนูก่อนถึงคุณแม่จะกินเองหรือว่าคุณแม่จะเอาไปให้เพื่อนอ่ะคุณแม่ก็ควรตรวจสอบให้ดีก่อนเพราะถ้าเกิดในนี้มันมีสารอันตรายอ่ะมันจะยุ่งนะคะคุณแม่
ไม่ได้ค่ะไม่ต้องรีบ
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่คุณจะตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง หากคุณนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ไปให้ผู้อื่น นอกจากคุณจะตกเป็นเหยื่อแล้ว คุณกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้อื่นต้องตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริงไปด้วยครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไม่เคยอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีการอวดอ้างสรรพคุณในการโฆษณาลักษณะนี้ และสัญลักษณ์อย.ที่คุณเห็นไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่าสรรพคุณในโฆษณาจะเป็นจริงตามที่กล่าวอ้าง ต้องไปฟังผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ให้ข้อมูลเรื่องนี้ กระต่ายอย่างเราจะได้ตื่นรู้ครับ
จากสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่อ้างว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถรักษามะเร็งได้ ขอเตือนเลยว่าเป็นการโฆษณาที่เกินจริงแน่นอน มะเร็งนะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามานาน จะแสดงอาการก็เมื่อได้รับการกระตุ้นบ่อยๆจากปัจจัยภายนอก รวมถึงความเครียด ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีการตอบสนอง เพื่อความอยู่รอดของเขา กลายเป็นเซลล์มะเร็งที่แบ่งตัวได้เร็วกว่าเซลล์ปกติ มะเร็งนะครับถึงแม้ได้รับการรักษาแล้ว แต่ก็สามารถกลับมาเป็นได้อีก ถ้าไม่ควบคุมสิ่งที่ไปกระตุ้นให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ ลดการกินอาหารปิ้งย่างลงนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางประเภทนะครับ อาจจะมีการผสมยาหลอก ซึ่งคนไข้นะครับคิดว่ายาหลอกเนี่ยมันคือยาจริง ทำให้เรากินไปแล้วเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นขึ้น ซึ่งเมื่อกินไปแล้วนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็ผ่อนคลายขึ้น ทำให้คิดว่าการรักษาไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้น เมื่อผู้บริโภคนะครับเห็นโฆษณาเหล่านี้ ขอให้ตระหนักเลยว่าเป็นเทคนิคการตลาดทั้งสิ้น เพราะตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่มีสรรพคุณในการบำบัดบรรเทาหรือรักษาโรคได้ ทั้งนี้นะครับเราสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ทางสายด่วนอย.เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าหก หรือถ้าเราพบเห็นการโฆษณาเกินจริง ในสื่อวิทยุโทรทัศน์ สามารถแจ้งเบาะแสได้ทางสำนักงานกสทช.เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ครับ
เกือบไปแล้วนะคะคุณแม่ ดีนะคะที่คุณแม่ยังไม่เอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้เอาไปให้เพื่อน ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกแล้วว่ามันไม่สามารถรักษามะเร็งได้จริง แล้วคุณแม่ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยว่ามันใส่อะไรลงไปบ้าง ถ้าเกิดกินเข้าไปมันจะอันตรายนะคะคุณแม่
เนี่ยนะคะดูสิคะขนาดเลขอย.เนี่ยมีให้เราเห็นอยู่อย่างนี้นะคะยังโฆษณาเกินจริงแล้วมาหลอกแม่ค่ะลูกคิดดูซิต่อไปเนี้ยนะแม่จะไม่เชื่ออะไรแบบนี้อีกแล้วแม่จะต้องให้ตรวจสอบใช่ไหมคะแล้วก็เชื่อผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ก็เราต้องโทรศัพท์ไปที่ไหนนะคะลูก
หนึ่งห้าห้าหก หรือว่าคุณแม่จะ add ไลน์ที่ แอท เอฟ ดี เอ ไทยก็ได้นะคะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วลูกไปไม่เอานี่ละเอาเฉพาะผลไม้ไปเยี่ยมเพื่อนกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะลูกเอามาผลไม้นี่เนี่ยเออนะคะ
ได้ค่ะ แอปเปิลค่ะดี
นี่อันนี้ก็ได้นะลูกนะส้มโอเคค่ะอ่ะได้ลูกขอบคุณนะคะ
หนูช่วยยกนะคะ
โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง พัฒนารูปแบบมากขึ้นทุกวัน ทั้งการอวดอ้างสรรพคุณการรักษาโรคที่คนส่วนใหญ่เป็น การแอบอ้างบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงสร้างหลักฐานเท็จ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในโฆษณา เราควรวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนที่จะเชื่อ เพื่อมิให้ต้องตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริง สเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ ต้องมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตร จึงจะสามารถฆ่าเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสที่ปนเปื้อนบนมือ หรือบนพื้นผิววัตถุต่างๆได้ และใช้เพื่อทำความสะอาดเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อเท่านั้น ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศ และไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสทุกชนิดได้ ผู้บริโภคควรศึกษาข้อบ่งใช้ เพื่อมิให้เข้าใจผิด และป้องกันการตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริง โรคมะเร็งเป็นโรคที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก การรักษาต้องรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางเท่านั้น ไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดใด สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ ผู้บริโภคไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาเกินจริง เพราะอาจทำให้เสียโอกาสทางการรักษา ผู้สูงอายุไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่อวดอ้างสรรพคุณการรักษาโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน และสารพัดโรคที่มักเป็นในวัยชรา เพราะไม่มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรชนิดใด ที่จะสามารถรักษาโรคได้ครอบจักรวาล หากผู้บริโภคไม่แน่ใจในผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เห็นจากโฆษณาว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ สามารถตรวจสอบเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ ตามขั้นตอนดังนี้ เข้าแอปพลิเคชัน กดเพิ่มเพื่อนค้นหา ไลน์ ไอ ดี พิมพ์คำว่า แอท เอฟ ดี เอ ไทย กดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้าเมนูแชท เลือกเมนูตรวจสอบผลิตภัณฑ์ พิมพ์สัญลักษณ์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร G หรือ K ตามด้วยเลขที่รับจดแจ้งที่อยู่บนฉลาก หากผลิตภัณฑ์สมุนไพรชนิดนั้นได้รับอนุญาตจากอย.จะปรากฏข้อมูลชัดเจน แต่หากไม่พบข้อมูล สันนิษฐานได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ไม่ควรซื้อมาบริโภค และหากพบเห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก ทางสื่อวิทยุโทรทัศน์ แจ้งได้ที่สำนักงานกสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กระต่ายอย่างเราจะต้องรู้เท่าทันในทุกช่องทางสื่อ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
การรณรงค์ให้ผู้บริโภคไม่หลงกลตกเป็นเหยื่อ เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเราสามารถที่จะปกป้องรักษาสิทธิของพวกเราได้ด้วยการไม่นิ่งเฉย ช่วยกันร้องเรียนเมื่อพบโฆษณาเป็นเท็จ หรือโอ้อวดเกินจริง และที่สำคัญคือไม่อุดหนุนซื้อผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริงเหล่านี้ คนทำสื่อโฆษณาก็จะมาหลอกเราไม่ได้ต่อไป เพราะกระต่ายอย่างเราจะต้องตื่นรู้และไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริงเหล่านั้น สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตื่นรู้สัปดาห์หน้า
หุ่นผมยังเพรียวบางอยู่เลย เพราะผมมีตัวช่วยที่ดีครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยเผาผลาญไขมัน สลายไขมันได้ทุกส่วนของร่างกาย
พี่พี่ผมว่าไม่ใช่แล้วอันนี้อ่ะพี่บ้าปะเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรมันจะมีสรรพคุณเยอะขนาดนี้
ทำไม
โอ้ยคัน
นี่ไงพี่ไม้สบู่ขจัดติ่งเนื้อได้ทุกส่วนของร่างกาย
รักษาโรคผิวหนังได้ทุกชนิดเพียงแค่ฟอกทิ้งไว้สามสิบนาทีเห็นผลภายในเจ็ดวันอืม
แต่อย.มันก็แอบแปลกๆนะพี่ไม้
เฮ้ย ไม่แปลกหรอกเอิญพี่ว่าตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้วพี่คันมากเลยงั้นเดี๋ยวพี่แบบน้ำก่อนแล้วกันนะโอเคไหม ออฟฟิศเราเนี่ยมันต้องใส่แมสกันอีกอะฮะเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียเชื้อทุกชนิดพี่เนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะพี่มีตัวช่วยผลิตภัณฑ์ยาอมสมุนไพรผสมกระชายขาวแค่อมก็อุ่นใจปลอดภัยจากทุกเชื้อโรค
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่พวกคุณกำลังจะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
กระต่ายตื่นรู้